อ่าเพื่อนๆครับนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นที่ Latkrabang นะอ่าเปิดคลิปมาด้วยเปิดคลิปมาด้วยบรรยากาศเครื่องบินบินผ่านนะ ก็มาพบกันนะครับผม อ่ากับบรรยากาศแสงอ่อนๆยามเย็นนะ แดดอ่อนๆก็ดูคลาสสิกดีนะครับผม สำหรับตรงที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยโค้งๆด้านหน้าก็คือสถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link Latkrabang นะด้านล่างเนี่ยเป็นสถานีรถไฟ Latkrabang นะ ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออก อ่าซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศยามเย็นๆนะ กับขบวน สองแปดสี่ รถธรรมดา สองแปดสี่ บ้านพลูตาหลวงกรุงเทพ ซึ่งขบวนรถนะก็ กำลังจอดที่สถานี Latkrabang นะ อันนี้ก็มายืนถ่ายมุมสวยๆนะครับผมบริเวณด้านข้างทางรถไฟเนาะ ขบวน สองแปดสี่ ก็เป็นรถดีเซลรางนะ สำหรับมุมตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆครับก็เราจะเห็นบรรยากาศที่สวยงามนะถ้ามาจังหวะดีๆเนี่ยบางทีก็จะเห็นเครื่องบินบินผ่านอย่างตอนเปิดคลิปนะฮะ เพราะว่าไปทางนี้หน่อยเนี่ยก็จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับผม ก็บรรยากาศสวยงามนะมี มีต้นยงต้นหญ้า เนี่ยดูคลาสสิกดีนะ ด้านบนก็เป็นเส้นทางของรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะ แล้วก็ด้านหน้านี่คือจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้านะครับผม ก็สำหรับตอนนี้ขบวนรถก็กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานี Latkrabang แล้วนะ เรามาดูบรรยากาศนะว่ายามเย็นนี่มันจะคลาสสิกขนาดไหนนะกับบรรยากาศรถไฟวิ่งออก บวกกับบรรยากาศต้นหญ้าข้างทางนะ นะค่อยๆผ่านจุดตัดร่มเกล้ามาแล้วนะครับผม เปิดไฟมาสวยงามด้วยนะสุดยอดครับ สองแปดสี่ โอ้โห ก็ผ่านโค้งวัดลานบุญนะ เนี่ยบรรยากาศสุดยอดเลยตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะ นี่นะก็ผ่านไปนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ก็มานำเสนอในบรรยากาศช่วงเย็นๆที่ Latkrabang นะ ลาไปด้วยภาพสวยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ